อ่ะ
เอาลงมาก่อน
โอ้จะจะกบเลยบ่นี่
เดี๋ยวก็เบิ่งอันก่อนนั่งเครื่องมือยังอยู่
มาฮอดกับมาฮอดกับใส่แล้วเนาะ โอ้ อันนี้ก็เตรียมกบอีก ไปเนาะพี่น้องเปิดคลิปเปิดภาพมาอีกที สร้างมันก็มา เป็นนาทีเรียบร้อยเนาะ
แม่นละ
โดยสบายดีเด้อโดยโดยโดยอ่าตัว
ต่างหากันมาฮอด
หายมาฮอดเนาะ
แม่น
เออ ตอนแรกว่าจะมาเมื่อวานเนาะ
แม่นละ
อ่า
เช้า
มา มากับไผ
มานำบ่เตียงบ่เตียงเพิ่น
มาบ่เตียง
โอ้
มาส่ง
เบาเตียงมาส่งเนาะ
โดย
ถ่ายถ้าว่าจะถ่ายเบาลี่มันถึงเนาะ
โดย
เพราะว่าเบาลี่เราอยู่เซปูนพี่น้องเว้ย อืม
เช้าก็ได้แต่ค่าแต่ได้ไว้เนาะเช้าอ่ะ
ด้วย
ต้องเบิ่งถ่ายกัน
เสานี่ก็ไว้แล้วเจ้าเมื่อ เมื่อขามมือเดียวกับแม่นมาเลย
โอ้ เอาไว้ไว้ก็เห็นมั้ย
เขา อ่า เบิ่งเบิ่งลุงหนวดสั่งไปตอนเช้าคือสมมุติว่าคือตอนเช้ามื้อนี้เนาะ เข้าไปกระเจ้าไปคือตอนแรง ตอนแรงคือมื้อนี้ ตื่นมามันยังมาเช้า ตอนแรงกระเจ้ามาเลย
ไวเนาะทันใจ
ว่าไง มื้อหนึงอ่ะ
แม่นแม่น
อ่าคนพอคนมันโดยเลยคนมันหลายเด้
แม่นแม่น
คนหาคนหกคน ว่าไงมันเป็นอาชีพของกระเจ้า
เนาะ
เฮ็ดแบบว่าหาไม่หายังแบบว่ามันก็ไวเพราะว่า
รุ่นแรกบ่ได้เนาะช่วงนั้น
แมน สองรุ่นบ่เด้
ต้องรุ่นบ่
สองรุ่นไหน
อืมถ้าเป็นทิศยังบ่ได้เนาะอันนี้มันชัดเดียว
อ่า รอบรอบแรกนี่ก็ ทางเบาลี่เป็นคนสั่ง
บ่ได้
บ่ได้ แล้วก็เบาลี่ก็มามอบให้ลุงหนวด
สั่ง
ให้มอบให้ลุงหนวดเป็นผู้จัดการลุงหนวดมาสั่งก็บ่ได้อีก อ่า <laughs> มาที่นี่ ก็เลยมาได้บอกนี่แหละเนาะ เนาะก็เลยกราบทักทายสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องซีเปิดสิคู่สิคน จะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศทางหนวดก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนวดพาเพลินคือเก่าเนาะ กะสร้างก็ได้มาแล้วพี่น้องเนาะ ไม่หน้าสิบแปด อ๋อกล้ามดีเนาะ
แห้งเนาะ
เออโหพี่น้องเว้ย
บ่ได้น้อยมาแห้งแท้
โอ้เนาะ นี่แหละเป็นอย่าอย่าประมาทร่างกายเนาะ พี่น้องเห็นร่างกายว่า
ตัวเด็กน้อย
น้อยๆนี่บาดแล้วโอ้เฮงดีผู้ อ่ะ
เอาลงมาก่อน
โอ้จะจะกบเลยบ่นี่
เดี๋ยวก็เบิ่งอันก่อนนั่งเครื่องมือยังอยู่ยังอยู่รถบ่เตียง
เออมันคำกะบกบก็ได้
เนาะเบิ่งจังหวะ
เออมึงเถื่อผ้าฝนพอดีมันกระเทินเนี่ยนะ อ่ายันว่ามันบ่ทวงบ่ทัน
แต่ว่าเช้านี่บ่แม่นนะบ่แม่นสี่เมตรห้าเนาะสี่เมตรสี่เมตรสามสิบบ่รับนั่นน่ะ
จึงว่าเนี่ยเพิ่นว่าสีมันหา หาก หากแต่ว่ามันบ่งานบ่ตกนั่นก็ได้ดอก
ได้อยู่ได้
บ่ง่าย เฮาสั่งเพื่อไว้เพื่อตัดเพื่อเกียนเนาะ เพราะว่ามันก็ตีนเสามันก็สูงอยู่แล้วนะ ตีนเสามันก็ห้าสิบเซนนะ
นี่จะไม่คิดไม่ล้วนมัน
บ่ได้มีแม่จิกไม่หัง ไม่มีแม่เต้เต้น้ำน้ำนี่
เห็นอยู่อันตัวเขาเพิ่นลงคลิป
เห็นบ่
เห็น
โอ้ติดตามข่อยบ่
ติดตามเมียเมียติดตามเบิ่ง
เออ เอ้า เมียติดตามว่ะ
อันอ่า อันเพจอ่า
เจอตัวแดง
อัน
จะได้กบ คนคนบ่มา
มันสามโมงปลายได้ไอ้ สมมติว่าคำว่ากบกับกบได้อยู่แต่ปัญหายันว่าผู้ดีลังทีนั่นว่าผลมาแล้วยันว่า
กูใส่ฟืนใส่ไฟอีก
เออหากคำว่าเจ้าสิกบกับกบกับบ่ได้ว่าอย่างเนาะ
แล้วแต่สะดวกเนาะ
เออบ่ได้
ได้เบิ่งแล้วมันมืดไหมแบบนี้
เออ กายันว่ายันยันว่าบ่ว่าข่อยข่อยบอกข่อยคุ้มไหนเออเนาะ
บอกแน่จะนำเพิ่นมา
ยัน เออนี่แบบ
ของเรามันตก
เออ
ยันพี่น้อง เอฟ ซี มันจะโอ้ยว่ามาคำๆเมื่อยๆยังให้ทั้งสร้างมันเฮ็ดว่านะ เออเนาะ ให้บ่ให้สร้างเพิ่นพักผ่อนได้บ่วะนะฮะ อืม
แต่สะดวกเนาะ
กะ สิความสะดวกความอยากไวอยากนั่นของเพิ่นเนาะบางเทื่อเพิ่นว่าอาจสิกบ ได้จักเสาสองเสามื้ออื่นก็อาจสิเพิ่มกันไปก็ว่ากัน เนาะ ความได้แต่ความสะดวกความถนัดพี่น้องเว้ย อ่าไม่สิยั่วน่ะขอสร้างนั่นเด้เนาะ สิยั่วขอสร้างมา แม่น หก หกเมตร หน้าสิบ อันนี้หกเมตร
มันสื่อสนุกครบ
ปากกาไม่หัวกระได
แม่ก็ได้ป่ะเนี่ย
สองสิ โอ้แมนหัวกระไดสอง
หน้าตัวสิบหก
วันสิบห้าสิบหกก็สร้างไปก็สร้างไปอ่าสิบบอกมันสิบห้า มันสิบห้าสิบหกนี่แหละ
เอาเอาเผื่อนี่นะ
แมน
เป็นได้อยู่แล้ว
เพราะว่าหากแต่ขันมันนี่เดี๋ยวจึงว่ากันที่หลังว่ะ
เออมันเป็นงานตำลังอยู่แล้ว
แมน
ต้องใส่เครื่องนี้มั้ง เออสั่งคนเดียวแล้วบ่เอาไหม
แมน สั่งมาพร้อมกับเสาเลย
เห็นอยู่อัน อันเฮ็ดแก้เข้า
แมน คำ คันได้ว่าเจ้ามาแบบว่า ทอดบ่ เอออยากได้อีกอย่างเนาะ
เออบ่เป็นหยัง
มันนั่นสิเขาทำแผน บ่ใช่ปัญหา
มันบ่ได้เสียเขา
คันได้ว่าอันแบบว่า <coughs> เขามีมีแนวเห็ดถ่าประมาณมือหนึ่งเนาะกสิบุรีกับเสามาเลยเนาะ
แล้วก็บอกก็บ่แน่ใจว่ามันสิมาไว้ปานนี้
เออแมนเขากับแนวขาดหมายก็บอกกันเป็นทิศเนาะ
ย่านย่านว่าเป็นทิศ
เออ
โถเป็นทิศแล้วกลับไปบ้านก่อนว่าจะมีเหตุอื่น
แต่ว่ามันก็ ไวเกินคาดอยู่เนาะ
แม่นไวแท้แต่ว่าสามมื้อก็ยังว่าไวนะ
แมน
พอตั้งสั่งสองเทื่อสองบ่อนยังบ่ได้
นั่นแหละพอลุงหนวดแรกๆก็ บ่บ่บ่มั่นใจว่าเพิ่นสิกับบ่มั่นใจมองที่ว่าฝนตกแน่นะย่าน
เนี่ยเขาเข้าก็ได้เนาะ
แม่นเพราะว่าเขาเจ้าก็ได้บอกกับลุงหนวดได้ว่าเผื่อไว้อาทิตย์นึง
เขาก็ต้องเอาเวลาเผื่อมันตก
แม่นก็เผื่อไว้เผื่อว่าลงเถื่อไปเฮ็ดอยู่ระหว่างกำลัง ที่บักไม้ซอยไม้ฝนตกมาสองมื้อสามมื้อบ่แล้วบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ก็มันก็บ่แล้วแล้วเขาว่าจังนะ
เขาก็ยากไปซ้ำเนาะ
แม่นเขาก็เลยบ่กล้ารับปากว่าเอ่อสองสามมื้อ ก็คือเขาเว้าแล้วเขาเขาเจ้าก็บอกอยู่ว่าสามมื้อแล้ว
แม่นเลยไว้ก่อนที่บ่ปวดทำเนาะ
แม่น
ก่อน คนเขาก็หลายนะ
โอ้คนหลายเลย ห้าคนหกคนบ่ได้
ไวๆ อ้าวไว้สนใจก็ดี
แม่นก็ภาษีจะ มีงานเฮ็ดเนาะ เออก็
บ่แม่นไปขึ้นขึ้น
ถ้าไปเป็นผิดกันผิดไปใช่กับกระเทินนะ
แม่น <coughs> มันพอดีกระเทิงก้ำกึ่งเนาะ ช่างสิไปอัน เฮ็ดจ็อบ รับงานต่อก็ได้ แต่นี่ก็ถือว่าเกินคาดอยู่
อาจจะได้เงินอันนั้นบ่
กบไปตัวนี้ก่อน
ลงมาต้องเตรียมมันออกมาก่อน
ให้มันเรียบร้อยก่อน อืม
หาเบิ่งแล้วล่ะคือว่าคึมๆกับ
มันเหมือน
ภาพภาพมันคาปกอันนี้ เออ
แม่น ก็เตรียมการไว้มุ้งตัวแนวคุ้มนี่ก็ได้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดไว้เพื่อเพื่อมื้ออื่นก็ได้
เนาะมัดไปก่อนเนาะ
เออมัดมัดเตรียมการไว้สมมุติว่า
ว่ามันสิบ่เสีย
เออ ถ้าว่าสะดวก ก็
ลืมไป
กบบ่สะดวกก็เมื่อยก็พักผ่อน
ล้างมันดูของกู
<laughs> เนาะยันว่าพอดีกระเทินน่ะนะว่าง่ายมันสามโมงสามโมงปลายเลย อืม
พักกันเนาะ
ครับครับ
เออ
บ่ว่าหยังเนาะ
มาสิ มานี่กินข้าวกินน้ำมาเลยบ่
กินแล้วกินแล้ว
กินแล้วติ นี่ก็
เอาไปนั่นมันเรียบร้อยแล้ว
นี่บ่เสา เท่าไรนี่ลุง
ฮะ
สวัสดีเด้อ
โดยโดยโดย
อ๋อเอ็ดนะบ่เฮ้ยน่ะ
ฮะ
เอ็ดนะบ่น่ะ
เอ็ด
อ๋อเอ็ดยังน่ะ
เก้าสาม
อ๋อ ร้อยอีลุงว่ะ
โอ้ยเห็นอร่อยมันเด้เราก็ได้เอาแต่ปานใดก็อีเหล่เนาะโดยสบายดี
มันเละบ่
แมน
มันดำบ่
โอ้ย
เอานั่นเอาบุรถทูออกบ่บ่
บุรุษตายเขาโทรศัพท์คือลุงเฮิมมันแหละ
บ่
<laughs>
เออลุงเฮิมเฮียเห็นเห็นได้บ่น่ะ
เห็นแล้วก็มันหนักตายด้วยจ้ะ
เห็นได้ไหนเฮ้ยเนาะ
จะเอาเพิ่นนั้นได้ใส่กระเป๋า แล้วจะก้มล้างมือ มันรวย
อันอันนี้อันนี้เจ้าดอสั่งมา
โดย
อันเช่าเท่าไหร่นี่
เสาละ เอ่อ หกแสนแปดเพิ่นว่าเพิ่นว่าเจ็ดแสน
อืมลุดต่อจนนั่นเจ้ากะติ ชาวพันเก่า
แม่น
คักดี
<laughs> มันคือแบบว่า เพิ่นฮู้ว่าเฮานี่ต้องการใช้เพิ่นกด เพิ่นกดราคาเฮาแน่
อืม
เพราะว่า คือว่าเพิ่นฮู้แล้วว่าเขาไปหาไสบ่ได้หรือว่าซั่นซะ เพิ่นก็เลยบีบเขาบ่เอาก็บ่ได้ไปสิ ในห้างก็มีอยู่สี่เสา ในห้างมันยังคักเสาหนึง เสาเป็นล้าน
แต่ธรรมดาแล้วเพราะว่ามันมันตกอยู่ประมาณ
<laughs> เออ
ประมาณพันนิดๆมันก็ตกอยู่ต้นละพัน
แม่น
ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณนี้แหละเคยซื้ออันนั้นก็
เออก็เลยโอ้ต่อจน ต่อกินต่อกี้ได้ลดให้สามพันดอกก็ได้ <laughs>
ฝนเนาะ อ่า ว้า อันนี้เรียบร้อยแล้วนี่เนาะครบเรียบร้อยแล้ว
ครบเรียบร้อย ยังเหลือแต่ซุ้มสีมาลำหลัง
ตั้งอยู่หม้องใดน่ะพัน
เนี่ย
ดู อืมเลย
มองรถจะอยู่นะ
เออ
ช่าง เป็น สี อ่า คือนี่คือเฮ็ดคุมมองกบไม้เนาะ อืม
เพราะว่ามันบ่แน่นอน
อืม โอ้ผมให้กันมันเล่นเข็นตีนรถมาเลย พอดีพอน้องเพิ่นยังไป
ลุยเลยบ่
ฮะ
ลุยเลย
ว่าจะได้ครบยังพอจำโตนะ
อืม
เออ
บอกคนอยู่ว่า
มามาจะมาเอาเครื่องเอาอย่างก่อน
ย่านฝนตกฝนตกกะมือจังเฮ็ดว่ะ
ฮะ
ย่านฝนตกกะมือจังเฮ็ดว่ะบอกเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นบัดจะอ่าเตรียมการไว้นะ
อย่าแล้วอย่าแล้ว
เออ
เพิ่นได้เฮ็ดแล้วแต่เพิ่น
เออเพราะว่าแล้วแต่เพิ่นว่ะ
อ่าเพิ่นนั่นก็
เออ
เพิ่นก็สิมีกลยุทธ์ของเพิ่นอยู่ดอก
แม่น
อืม
เก็บเก็บเก็บกู้
ตกก็
เก็บกู้
ฝนตกก็ เพิ่นก็สิเก็บแล้ววะเนาะ เพิ่นสิเฮ็ดเวียกได้
ว่ามันบ่ได้อะไรหลาย
มา
เก็บเครื่องเก็บของไป ฮะ เฮ้ยเพิ่นมีของหลายว่าไปขนเพิ่นด้วย
เออ เอึ๊บ
อืม
เอา อืม ฮุบเครื่องฮุบของมา ประจำการเอา อ่าเราตัวนี้อ่ะ ง่ายไปง่าย
โอ้โหคือได้เนาะโอ้ เออตะ หุบเครื่องของวันนี้ถ้าว่า บ่มีแนวการเคลื่อนเคลื่อน อันพิษเคลื่อนที่ว่านั่นนี่คือสิบ่ได้กลับง่ายเนาะนี่ ฮะ นั่นบ่นักอยู่บ่เนี่ย
ยังบ่เป็นหยังได้
ฮะ
ได้อยู่
อืมอุ้ยโทษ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  มันจะถอยหลังมาเป็นคม อืม
ตรวจ
โอ้ ตอนเมื่อกับเมื่อหลายสิบ่อยนะ
อันนี้เสื้อผ้ามือสองแม่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้เพิ่นได้หาซองหามาให้
โอ้
อันนี้ตัวใหม่นะบ่แม่นว่าตัวตัวซื้อใหม่
โอ้ จัดหนักจัดเต็ม ส่วนจกเนาะเตรียมพร้อม
แม่น
แต่งานปกติแน่
แต่ปกติแต่ปกติช่วง
อืม
เอาเบิดบ่ละมเบิดละบ่ เก็บมันเลย
ชวนน่ะ
ชวนเด้
มา
เตรียมพร้อมทุกอย่างเนาะบัดเนาะอุปกรณ์เนาะ ไม่คงไม่แขวนอันนี้ยังนี่
ใบตัด
ใบตัด
แม่น
โอ้ของใหม่เลย
ใส่ตัวใหม่ตัวน้อยตัวใหญ่ มีเครื่องน้อยตัวใหญ่เด้
โอ้อะไรขนาดเนาะ
ใบใหญ่ใบปักกลาง
เออ
พี่ก็แวะซื้อดอกไลเตอร์พอ
หมอชื่อใหม่เลยสิ สายยางมีครบเนาะ ว่าไงอุปกรณ์เกี่ยวกับเฮือนหลังนี่ถือว่าเตรียมพร้อมเลย
คันลืมแล้วไม่ไม่ออกไปยาก มันไม่ได้ออก
แม่นมันมันการไปกันมายากเนาะ
แต่แม่นว่าแม่นอยู่ว่าสี่กิโลถ้าไปกลับมันก็เป็นแปดเลยเด้
ทางกับพวกนี้ที่ง่ายดิ
ทางมันทางง่าย
จมโอ้ย
เบิ่งมอเตอร์ไซค์เขาเป็นเขาออกมันง่ายป่ะ
โอ้
ปลาเผา โอเคครับ ไม่เป็นผู้สร้างกิน โอเค
เอา เอา บ่ถือพ่อเก่าบ่นี่ หาพ่อเก่าบ่
ใส่พูดใส่พูด
โอ้
เนาะ
แม่
ครบไปแล้วแต่ว่าครบไปแล้วเนาะ
คือ ขับรถ
ไม่ตกขอบตา
บ่เจ้าลงไปก่อนเจ้านะ
มีเอาเครื่องมาฝากคนได้นี่ช่างไม่ธรรมดา
โอ้ยสองมันเอาเนาะแต่ว่ามีมันมีตัวใหม่
อ่ะฉันเอาเดี๋ยวหนวดสิไปที่นั่นก่อน
เอาเครื่อง
โอเค
เครื่อง
โอเคโอเค
ตัวใหม่แม่เด้อมาฝากวันที่เด้อ
เอาบานนี้เนาะ
ได้ลายโทรบอกได้เด้อ ไปกินน้ำ
อันนี้เจ้าของเจ้าที่ว่าเจ้าชาไทยกันแหน่ก็ได้แต่มีตัวใหม่ ให้เบิร์ดได้แต่ว่าตัวนี้มันเสียกว่านะ
เตรียมการกบ
แต่มีแต่ว่าเจ้าเลือกเบิ่งเนี่ยตัวใดมัน
กบอ่าไม่เซ็นเต้
ให้แล้วแต่เจ้า
แม่นมัน
อืม
จะเอาพ่อใส่เลยก็แบ่งให้พี่ให้น้องนะ
เตรียมไว้มืออื่นก็จะได้ ก็จะได้ได้เพิ่มอีกกันเนาะ
มีแต่อันนั้นปันโดยโดยเป็นยังเป็นยัง
โดยโดย
จะได้ไหมอัด ได้บ่คือ
เด้อ มัน
มันดิบมันดิบมันดิบ
ตอนให้ตั้งสนอนคุณขนาดขนมให้มีเป็นกองตัวเลย ตั้งแต่นี้ต่อไปข้าพเจ้าขอไล่ตามเลย
สาธุ อวยพรม่วนขนาดเนาะ
สมพรเนาะ
อวยพรม่วนเจาะอีกพี่น้องไง
สมพรมันแม่ อันไม่จะเจ้าเอาเบี้ยเบิ้งตอนไหนจะตอนได้จะให้ลูกให้หลานกลับไปโลดที่เขา ขึ้นให้บ่ที่ขึ้นให้บ่
เอ้ยได้ดุงได้ถือ
เออเครื่อง
นายน้อง
ของผู้สาวก็มีตัวของผู้สาวก็จะให้เบิดเออเอาเจ้าขึ้นให้ขึ้นเทิงบ่
ได้เลยให้เพิ่นเลือกเอาก็ได้ให้บ่เป็นบ่เป็นบ่เป็น
ที่อยู่ขึ้นเทิงให้ แม่นเบิดเลยนะ
ขึ้นไว้ก็ได้ เลือกเอา
ไปเลือก
เออของผู้สาวแบบเอามาจากไทยก็มี
ยกได้บ่จ้ะยกบ่ได้ก็บ่ยกเนี่ย
นั่นรถลงน้ำใช่ลูก เจ้ามันเลย
เอาใช้ใช้อีกผู้หนึ่งได้ใช่ป่ะสิมาสี่คน
ติดงานอยู่
เฮียนบ่ได้แล้ว
โอ้ติดงาน ก็เลย เป็นสามคนบาทนี่
โดย
ครับ
เพิ่นมาลำหลังนี่ว่าบ่ได้มาเลย
ก็ฟังเบิ่ง
เออเบิ่งว่าเพิ่นสิได้ติ
มาบ่หรือว่าบ่ได้มาก็ฟังเบิ่ง
เตียงก็สิกลับปะได้ป่านนี้เด้อื
อ ม
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ก่อนจะฮอดเจ้าแล้วบ่เนี่ย
แม่นเฮาสิเมื่อเลยละเพราะว่ายังสิไปเวียกต่อ อ่า
เดวันบัว
เออเด้หลายคืนอยู่เด้
ยังขึ้นยังขึ้น
นี่ผู้นี้
นี่เดวันบัว
กูกระจอกมือเด้ ว่าก็งอย
โอ้เครื่องเล็กน้อยเพิ่งพุ่น
การการเครื่องนิดหน่อยนะก็มุกกับใจผู้ใหญ่ผู้ที่เพิ่นช่วยเฮ็ดเฮือนให้เจ้าในโลกอ่า หลายผู้หลายคนนั่นดาบ่าวก็มีอยู่ สามพันห้าร้อย เนาะอาจจะได้ก็ขอบมุกขอบใจครับผม
อืม
หลาย
ผ่าพื้นบ้าน
ตามแล้วก็หักแกง
โดยสบายดี
อยู่ดีมีแฮง
โดย
ก่อนกลับก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยื
อ ม
สบายดีฮอดยังปลอดภัยเรียบร้อยแล้วไป
อืม
เหนียวเนาะ
ฮะ เหนียวบ่
โดย
ตอกบ่ถึงหมองมันบ่
มันบ่คือไม้ตัวนั้น
หืม
Trời đi nó ra là tôi làm cái bạn đi thả đi cái cha nhục cả
อืม อืม
lơ cái nọ là bạn hãy chờ ghi nữa mà từ tiện bạc đây bên riệp qua
อืม เฮ้ยกูตองเลย
หืม
คือบ่ตองเลย
ตา
เอาเอาเอาออกมานี่
เหนียวลุงเหนียวเหนียว
ฮะ เหนียว
เออไปต้องพามันลูก
เอ อ
เอาขึ้นบนนั้นรถ เอาซะก็ละแลมเลยเออ
เออเออ ได้ตัวได้ปลา
เออเออเออปะกี่ก็จะปะนึงปะ
อืมเอาเอา
ประเด็นความมาอยู่อุสมัยปะปะปะไอ้ซะลิดก็โลเออ
เออเพิ่น
อืม
กูก็ชอนเบิร์น
อันสิพาเพื่องเฮ็ดเป็นเพื่องกันบ่
เออบ่เป็นดอกบ่เป็นบ่เป็นบ่เป็นควัน
บอแบบให้มันแตกกัน
โอ้
บ่เป็นบ่เป็น
เฮ้ยบ่เป็นหรอวะ
พวก
อืม <laughs> ลาเลยบ่เป็นแล้ววะ
ควันแม่นอันนี้พาบ้านเนาะบ่แม่น
อืม
มันมีควันควันก็หักไปแล้ว
อืม ขวานกะฮัก โอ้ ขวานอันนั้นฮักโอ้ยเนาะ
โอ้ยเฮ็ดกบาป
สิหนึ่งข้าวแรงไว้นะ
โดยนั่งเข้าแรง
อืม น้องมันหนึ่งคือหนึ่งเขาจู้หรือว่าไพ่
ยัง
กำลังเริ่ม เออ
โกงแต่กับเขา
พี่น้องไป
ตา
เบิ่ง
มาโกนะอีนี่ กูตา เออเวลาที่เจ้าถามนั่นเลย
จุไพ่หนึ่งเข่าแรงบาน
อะไรจะเป็นแน่
อืม
ลาทอดกระปัวลาทอด
ฮะเบิ่ง
โอ้ยลูกคอยนั่งจะมากินข้าวนะเดี๋ยวคนแม่จ้าเนี่ย ตักเอาไว้
ติดมาเนาะบ้าน มันมีเดี๋ยวอ่อยใช่เดี๋ยวอ่อยก็มาถางมาอยู่
ใช่แต่ใช้ยาก่อน
ฮะ
โอ้คิดว่าบ่ได้ขึ้นเด้
อืม ก็อ่ะให้น้องมันจู้ไฟหนึ่งเข่าก่อนพี่น้องหนวดเดี๋ยวลงไปเบิ่งหมอง ทางสร้างเป็นเอ่อจะกบใหม่ก่อนเนาะ โดยโดย
แล้วก็เย็นย่างเลยเนี่ย
มากบใหม่พี่น้อง มันเลง มาหอดกับมาหอดกับใส่แล้วเนาะ ทางนี้ก็เตรียมกบอีก อืม โทรหาเจ้าคือบุติด
ติดบ่
บ่
ไม่มืด เขาเขาเปิดเครื่องอะไรตอนนั้นมันติดเครื่องตอนเช้าบ่
ตอนวังก่อนเจ้าจะมาหอดก่อนครับโทร
แล้วคนผม
ก่อนเจ้าจะมาหอดก่อนก็โทรโทรบุติด พอดีหลังจากที่นั่นข้าวเดียวเนี่ยเจ้ากับเขามา เช้านี่ก็โทร เออ โทรว่านี่กับบุติด แม่น ลงมือเลยเนาะอ่ากันเลย เฮ้ย โอ้จะคุ้ม
ติดอยู่
ฮะ
ติดกันเนี่ย
เออบ่ค่อยโทรบ่ติด
เป็นไงเขาโบราณนี่แต่ตอนมาเขาเปิดแต่พี่แต่
บ่ โอ้ คือว่าอยู่นี่มีสัญญาณบ่ซะ เขานั่งโทรกับน้องเขาบ่ติด
ตอนเช้าเปิดติดไปคืนนี้แต่ว่าตอนเช้าเปิดแล้ว
โอ้ ไว้ไว้โทรถามว่าเพิ่นเพิ่นสิมามื้อใดวะนะ เออ
ข่อยก็ยังเฮ็ดได้
ฮะ
บ่อาที่นะว่าว่าบ่เตียงที่มาฮับว่ะ
โอ้
โอเคนะข่อยก็ยังบ่ได้ฮู้หยังซ้ำ
เพราะว่า เพราะว่าตะกี้คิดว่าถ่าเบาลีโอ้ถ่าเบาลีหรือเฮิงเลยว่ะ
เอาเด้อพอเด้อ
เอออีหลายมื้อได้ถ่าเบาลีว่ะ
บัดนี้ข่อยก็ เมื่อมันธาตุเมื่ออันเมื่อนั้นนะเมื่อวานเนี่ยนะหากนมาเช้านี้
เออ อืม
ถ้าระวังเขาขึ้นมัดเทิงก่อน มาถึง ก็หาเสือกมัดก่อน เสือกบ้านนี่ มันขึ้นแล้วก็มัน ตอนน้ำมัดกันสิ
อ่ะพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้สร้าง เพิ่นก็มาฮอดจอดถึงเป็นอาที่เรียบร้อยเนาะโดยจะอาจจะมา มากับฮอดกันละบรรเลงเลยพี่น้องกบไม่เส้นก่อนเพิ่นนะ อ่าตอนแรกที่นี่ผลคือสิตก ไว้เห็นมันนี่เห็นมันแดดออกสร้างมันก็เลย กบมาให้มันได้ตื่มกันว่าได้หน่อยหลายก็เอาว่ะ เนาะเผื่อไว้มื้ออื่นพี่น้องเว้ย เนาะ หลังจากสูไฟได้มา เนาะ โดย สำหรับคลิปนี้เองเลยขอจบคลิปคลิปคลิปเด้อพี่น้องครับพี่น้องทั้งน้องพันธุ์บนลำลาแล้วเนาะ
โดยสบาย
โดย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 อ่าแล้วก็ ขอจบคลิปแล้วก็ฟัง เป็น มาหอด กบไม่ กบไม่เสร็จเนาะพี่น้อง เตรียมการไว้เสา กบไม่เสร็จไว้ก่อนเนาะสามคำมันเนาะหอดกะ อ่า อยู่ อยู่กับอยู่ชื่อผลนะเนาะมีเวลากับเฮ็ดแต่น้ำผลเนาะเพื่อว่าให้มัน ได้ไปเทเล็กหน่อยเพื่อว่าเพื่อว่าผู้อื่นก็อาจจะไม่ได้เห็นหลายเนาะเนาะ อ่าเนาะอากาศสำหรับคลิปนี้หน่วยก็ขอจบคลิปคลิปกันเด้อพี่น้อง ขอขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องที่เด้อทุกผู้ทุกคน ที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจกับทางหนวดมาเลยตลอดเนาะโดยประกาศโฆษณาอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเฮงปังสำหรับคลิปนี้สบายดี